มาเจอกันแน่นอนกับหนุ่มตุ้ย
ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูมิวสิกวิดีโอของเขาก่อนละกันนะครับ
อ่า
หนุ่ม Tui Kiatkamol นะฮะกับเพลงนี้อกหัก
ไม่ว่า
ให้ดูเลย
เธอทำให้ฉันต้องเมื่อยคอ เธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอ ก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานาน เธอก็ยังไม่เห็นมองลงมา คงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้า ฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึง ถึงไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงมาก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบ จะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ยังไงแค่ขอให้ได้จีบ ก็ไม่ยอมแค่แงนมองเครื่องบิน จะต้องไปปีนแค่ไหนเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัด จะให้ลุยตากฝนยิ่งถนัด ก็คงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้า ฉันจะดึงลงมาให้สุด เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึง ถึงไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงมาก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบ จะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้า ฉันจะดึงลงมาให้สุด โอ้ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึง ถึงไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงมาก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักคงมาก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ
On Air Live
กลับมาแล้วเมื่อกี้ดูวันกันมาห้าปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้มาพบกับตัวจริงเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ย
ที่ขำไปนี่ไม่ใช่อะไรเขินใช่ไหม
อ๋อ ไม่น่าแกล้งกันเลย
นี่แบบว่าเปลี่ยนไปเยอะนะ
ฮะ เยอะครับก็เอ่อห้าปีที่ที่
อืม นี่คุณผม
<laughs> น่าจดจำมากเลย
ยังเขินเลย
รู้ว่าจริง ๆ แล้วของคุณเนี่ยยังดีอยู่นะ
ฮะ
ถ้าดูผมเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยนะ
ทำไมฮะ
คือตอนนี้ก็ไม่ได้ดีใช่ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าชั้นเลวเลย
<laughs> ฮะ แค่อยากกันนั้น
<laughs> เมื่อเมื่อกี้แบบตุ้ยบอกว่าหนุ่มๆใช่ไหม
ฮะสมัยหนุ่มๆฮะประมาณห้าปีแล้วที่สมัยยังแบบเกาหลีเกาหลีอยู่ผมผมแล้วมีเต้นเต้นอะไรอย่างงี้
หนุ่มๆอ่า อ่
นี่
ฮะ
า
นะเทรนด์มันก็เปลี่ยน
ฮะ
คนก็เปลี่ยนได้
<laughs>
ใช่ฮะ
แหม นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่บอกว่าแฟนๆยังจำได้แหละเพราะว่าเป็นการเปิดตัวเพลงแรกของเราใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ใช่ฮะแล้วถือเป็นเพลงเพลงแรกที่เป็นเพลงของเราเองด้วย
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
นี่ผ่านมานานแล้วนะฮะตอนนี้
อืม
ฮะ
ประสบการณ์ในวงการบันเทิงต้องเรียกว่าระดับขั้นเทพอีกหนึ่งคน
อืมฮะ
อืม
เยอะแล้ว เยอะแล้ว
<laughs> ฮะ
ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในหลาย ๆ รูปแบบนะเป็นพิธีกรก็เป็นแล้ว
ครับ ครับผม
เล่นเอ่อละคร
ครับหนัง
เล่นหนัง
หนังโฆษณา
เยอะแยะ
ละคร
ละคร
ไปหมด
เวที
เวทีโอ้ยเยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
เต็มเลย
ครับผมเยอะมาก
พอแล้วแหละ พอแล้วล่ะ
โอ้โ
อ้าวพอแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ห
พูดเล่นนะตุ้ย
<laughs> ฮะครับผมฮะ
พูดเล่น
เป็นไงคะเป็นไงคะชีวิตที่ผ่านมาช่วงนี้
อืม
ก็ถือเป็นพอเนี่ยพอมาพูดย้อนย้อนก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นเอ่อหนทางทางนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตได้ได้เยอะมาก
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็ได้ประสบการณ์ในด้านงานต่างๆ
อืม
อืม
โดยเอ่อโดยการที่เราได้ฝึกตัวเราเองไปโดยไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
อืม
อ่าฮะเมื่อกี้ที่เจพูดมานี่ครบยังคะ
อืม
ที่สิ่งที่เราได้ไปทำมา
จริง ก็ก็ครบนะตอนนี้ตอนนี้มันจะไปในทางด้านบทบาท
นี่
อืม
บทบาทการแสดงฮะว่าแบบเอ่อเรายังไม่เคยเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม แตกย่อยไปอย่างนั้นละ
อืม
ใช่ใช่จะเป็นย่อยๆไปละ
โอเค
ใช่ เพราะว่าทุกอย่างก็ลองชิมมาหมดแล้ว
อ่าฮะ
ฮะ
อืม
นี่ตอนนี้ก็เหลือแบบว่ารายละเอียด
ครับผม
อื
อ่าฮะ
จากเนื้อก็เป็นเนื้อโกเบ
ม อ๋
อะไรอย่างนั้น
อ่า
อ
เข้าใจเปรียบจริงๆนะฮะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
โอเค
ครับผม
เออ
ละละครล่าสุด
ฮะเงาพลายฮะ
เอล
เงา
อืม
ไฟ
พลายตอนนี้ on air อยู่ฮะซึ่งก็เป็นเป็นเป็นช่วงหน้าละครที่ที่พอถ่ายเสร็จก็จะมาเป็นเซตแล้วก็
ครับผม
on air ติดต่อกันก่อนหน้า
อืม
อ่าฮะ
นี้ก็เป็นชื่นชีวานาวีแล้วก็เงาพลายซึ่ง
อืม
หายไปเลยห้าหกเดือน
เงาพรายเล่นเล่นกับใคร
พี่หนุ่มสอนรามฮะ
น่านที่เป็นผีใช่ไหมมีผีด้วย
เทพเทพเลยนี่เป็นเทพผมเลยนะฮะพี่หนุ่มสอน
เออ
อ่าฮะ
รามเป็นอะไรที่แบบว่าได้เรียนรู้วิชาแล้วก็รับวิชาการแสดงมาเยอะมาก
อย่าไปอยู่กับเขาเยอะนะฮะพูดจริงๆครับ
เออเดี๋ยวโดนอำ
นะฮะ
<laughs> แต่นี่ท่าทางจะ
เหรอคะ
นะฮะอย่าไปอยู่อย่าไปอยู่กับเขาเยอะ
รู้อันนี้ต้องรู้จักส่วนตัวแล้ว
สนิทเลยครับ สนิทนะฮะ
นะฮะซึ่ง
พี่หนุ่มสวัสดีนะครับ
ครับผม
นะฮะนะฮะ
ฮะก็เลยกลายเป็นสนิทกับพี่หนุ่มไปด้วยนะฮะตอนนี้ก็
อ่า
ผมบอกแล้วครับ เอาให้มันมีเส้น หนาๆขวางกันไว้นะฮะ
<laughs> ครับครับผมซึ่งก็ถือเป็นโชคดีครับกับการที่
นะฮะ
ค่ะ
ได้ทำงานกับกับเหล่าบรรดานักแสดงที่มีคุณภาพมากๆนะฮะซึ่งก็อย่างผลงานล่าสุดเงาพลายนี่ก็เป็นละครด้านแบบลี้ลับลี้ลับ
อืม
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 นะฮะซึ่งก็เคยเล่นเป็นครั้งที่สองแล้วแหละกับกับผีๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะทำอารมณ์ได้ยากนะครับ
อืม
ในการเข้ากองเงาพรายเนี่ย
ก็
เพราะเจอพี่หนุ่มแล้วก็คุณตุ้ยเข้าไปสองคนเนี่ย
คือจริงๆน้องๆอ่ะน้องๆนางเอกก็
<laughs>
ใช่ไหม
ก็ก็ก็คือจะรับศึกหนักอยู่พอสมควรเพราะ
อ่า
เออ
ว่าแทนที่พี่หนุ่มจะมาแกล้งผมกลายเป็นผมเป็นแนวร่วมกับพี่หนุ่มไป
tag team กันไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากกี้เดี๋ยวผมไปดูแล
<laughs> อันนี้ส่วนตัวละอันนี้ส่วนตัวนะฮะนะฮะซึ่งก็ซึ่งก็จะได้จะได้ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในกองเพราะว่าละครค่อนข้างจะเครียดก็จะปล่อยฮากันกับพี่หนุ่ม
ครับ อืม
อ่าโอเค
นี่ หลายบทบาท
อ่าฮะ
ตอนนี้ที่เล็งๆอยู่ในเรื่องของละครก่อนอะไหนๆเราแถไปถึงเรื่องละครเยอะขนาดนี้
อ่าฮะ
ครับ
ยังมีเล็งๆแบบว่าบทบาทไหนที่แบบเฮ้ยเราอยากเล่น
ตอนนี้ตอนนี้เหรอก็น่าจะมีเป็นเป็นบู๊ครับเป็นบู๊ล้างผลาญนะฮะหรือ
อืม อืม
อ่าฮะ
ไม่ก็เอ่อเป็นบทตุ๊ดไหมบทตุ๊ด
โอ้โห
เออก็ได้นะลุกได้เลยอ่ะตุ๊ด <laughs> ไม่ใช่
แปลกๆนะ ดีกว่าไหม ใช่ไหมหรือมันมีอะไรอีกหลายอย่างพี่ถ้าเกิดจะให้แบบแตกแขนงออกไปนะซึ่งก็
อืม อืม
อ่า
จริงๆก็ค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยนแหละเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เล่นๆมาเนี่ยอ่ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ค่อยซ้ำกันหรอกแต่ก็จะอยู่ในพื้นฐานของตัวละครตัวนั้นที่จะแยกแตกแตกระแหงออกไปอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ ก็คือต้องมีติดมีตลกด้วยนิดนึงป่ะคะต้องมี
อืม
ใช่
อารมณ์ขันด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะแต่อย่างอย่างกับเงาพลายเนี่ยดีก็คือโหดีดีแบบดีทุกอย่าง
อืม ประเสริฐเลย
ประเสริฐไม่มีอ่ะผมไม่ได้มีตรงนั้นเลย
ครับ
<laughs> บทบทบทใช่
<laughs>
มันยอมอะไรกันขนาดนั้นมันไม่มี
ไหมบท
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ฮะครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นบทบาทการแสดง
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะ
ครับผมเอาล่ะแต่ว่าวันนี้วันนี้เนี่ยคง
โอเค
ฮะ
ไม่ใช่เรื่องการแสดงอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
คงจะต้องมีเรื่องของเพลง
ใช่แล้วอ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถามนะคะตอนนี้เนี่ยมีคิวคิวแทรกคิวแทรกเลยโทรมาจากทางบ้านเลยงั้นเดี๋ยวเราไปทักทายก่อนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะโจ๊ก
ฮะ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ครับ โจ๊กโทรมาจากไหนคะ
ผมมาจากที่บ้านครับ
อ่า
ที่บ้านโอเครู้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ที่บ้านที่บ้านโจ๊กอะอยู่ไหน
ครับ
อ๋ออยู่แถวบางบัวทอง
อ่าแถวบ้านตากล้องเดี๋ยวส่งตากล้องไปนะฮะนะฮะ
อ๋อ โอเค เขาเป็นผู้ใหญ่แถวนั้นอ่าโอเควันนี้มีอะไรอยากจะถามตุ้ยคะโจ๊ก
อ๋ออยากถามเหรอขอบอกดีกว่า
อ่า
อ่าโอเค
อ่า
ขอบอกดีกว่า
ว่า
เมื่อแต่ก่อนนู้นจำได้ตอนนั้นที่พี่ตุ้ยแบบออกมาจากเอฟใหม่ๆใช่ไหม
ครับ
อ่า
ผมยังเด็กอยู่เลยนะแต่ผมมองพี่พี่หล่อแบบใสๆมากเลยนะ
อ่า
อ่าแต่แต่ตอนนี้
หล่อแบบใสๆคือหล่อสุดๆอ่ะ
ตอนนี้เริ่มรอคุณคุณ
ไม่ใช่ตอนตอนนี้ดูเหมือนตอนนี้นะ
ฮะ
มันเหมือนมาดนักเลงไงไม่รู้
โอ้
อ๋อจิโกจิโกหน่อย
ย
มาตามถูกมาถูกทางแล้ว
อะไรเงี้ย ใช่ไหม
คือ
หล่อหล่อหล่อเข้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
คือไม่ไม่จริงๆจริงๆคือจริงๆอะผมมาเป็นอย่างนี้แต่ด้วยความที่มันเกิดมาใหม่ๆเนี่ย
อ่าฮะ
คือคนเราจะมีหนทางที่ต้องดำเนินตามผู้ใหญ่บอกก่อน
อ่า ฮะ
ต้องอ้อมๆไปก่อน
ตามแนะแนวทางมา
อ่ะต้องอ้อมอ้อมก่อนคือห้ามดื้อห้ามดื้อ
เออ
อืมอืม
นะฮะแล้วพอสักพักหนึ่งเราเริ่มค่อยๆขุดความเป็นตัวเองออกมา
ใช่ ถึงได้ว่าผมไม่ค่อยเจริญ
<laughs> ไม่ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นลุคที่หลายๆคนอาจจะแนะนำมาว่าเอ้ยลองแบบนี้ไหมแต่ว่าคือสรุปแล้วจริงๆความเป็นตัวตนของตุ้ยคือเป็นแนวนี้มากกว่า
อ่า ครับ ครับมันเป็นมันเป็นการคำทางที่เราควรจะไปมากกว่า
อืม
อ่าฮะ
นะฮะ
ซึ่งโจว่าไงคะกับลุคแบบนี้
ก็ก็ก็หล่อดีนะผมว่าก็ดูดีมาก
นี
โอ้โห่ นะฮะชอบนะนานๆมีผู้ชายชมหล่อเลยนะ
<laughs> แล้วพูดจาแบบมั่นใจด้วยนะ
เออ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 
เออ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 
พูดจาแบบเอ้ยก็ชอบนะหล่อ
นะฮะ เออเออ
เออ
เออ
เออฮะ
เฮ้ยโจ๊กนายแน่มาก
มามันมันก็ดีนะที่ว่าผู้ชายหล่อๆมีเยอะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ หรืออยากได้แบบเถื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
อเออเราชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้ว
เฮ้ยแปลว่าแปลว่ามาถูกทางแล้วเว้ย
อยากเห็นพี่ตุ้ยร้องเพลงร็อกแบบดุดันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ดุดัน
เออ
อ่าอ่า
อ๋อคือแบบไม่อยากเห็นแบบใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่อยากแบบเออแบบมันๆดุๆอะไรหน่อย
เอ
ยุคของผมมาแล้วเว้ยพี่
อ เออ
ยุคของผมมาแล้วเว้ยพี่
คือ คือแปลว่าพี่ปักหลักรอมานานแล้วเออ
เออ เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่
เออ
นานมากแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วโจได้ติดตามผลงานของเอ่อตุ้ยอันไหนบ้างป่ะคะทั้ง
โหชอบชอบ
ก็
ละครทั้งเพลงเลยป่ะคะ
ก็ละครก็ดูอยู่ครับเงาพาย
อืม
อืม
ไม่ได้ตรงเลยนะ
ก็ชอบเหมือนกัน
นี่
ตรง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 ไหมครับคุณโจ๊กตรงไหมไม่ไม่ได้ตรงกับผมเลยฮะ
อืมไม่นะ
อืมคือในบทในบทบาทนี้ก็เป็นคนเรียบร้อยยอมนางเอกซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับผมแต่
นางเอกเป็นผียังไม่ยอมเขาอีก
ครับ
เออ
อ่าแต่จริงๆต้องดิ้นต่อยท้องเราต่อยปาก
ฮะ อะไรเหรอ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน ที่เขาออกแนวซาดิสอะ
ครับ
อ๋อ เถื่อนจริงอ้าวโอเคงั้นโจ๊กเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรอยากจะบอกใช่ไหมพอได้พูดไปแล้วแล้วมีอะไรยังอยากจะแบบเผยความในใจกับตุ้ยอีกป่ะคะ
ไม่น่าจะมีแล้วก็ก็ก็คงบอกไปแล้วอ่ะ
ชัดเจนว่าหล่อ
อืม แล้วก็ชอบลุคแบบนี้
โน่
เยี่ยมมากโอเคขอบคุณคุณโจ๊กแล้วกันนะครับ
ขอบคุณนะครับผมนะครับ
ครับ
ติดตามผลงานของคุณตุ้ยด้วยนะฮะเอาอีกหนึ่งสายครับชื่อโอ้โหฟรอง
สวัสดีค่ะฟลอง
ฟรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
โอ้ย
เฮ้ยตุ้ย
ฟลอง
สวัสดีครับ
ตุ้ยเป็นผู้ชายที่ดึงดูดผู้ชาย
เออ
เออ
นะเนี่ย
เฮ้ยนี่นานๆนานๆออกรายการสดแล้วจะมีผู้ชายโทรมาอย่างเดียวโอเคมากเลยครับสวัสดีครับคุณฟองครับ
โอเค
ครับ
น้อง
ฟรองโทรมาจากไหนบ้าน
เอ่อล็อกเอ้ยบ้านครับ
อะไรนะครับ
ฮะ
บ้านครับ
บ้าน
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 บ้านนะ
โอเค
ใครโทรมาแล้วพูดอย่างนี้อีกนะฮะ
อ่ะ
ใจเย็นพี่ไอ้พี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่น
ฮะ
ล้อเล่น
เอาฟลองมีอะไรอยากจะคุยกับพี่ตุ้ยคะ
อยากจะถามพี่ตุ้ยครับ
ว่า
ระหว่างเพลงกับละครพี่ตุ้ยชอบอะไรมากกว่ากันครับ
อ่
อ
อ่
า
๋อคือจริงๆถ้าเกิดเป็นทั้งสองอย่างอนาคตก็จะก้าวไกลขึ้นกว่าเดิม
า
อ่
อ่า
นะฮะแต่ถ้าเกิดแบบว่าทำโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากมายมันออกมาจากความรู้สึกนะฮะก็คือร้องเพลงฮะ
า อ่าฮะ
นี่
อืม
มันเป็นอะไรที่ที่มันติดมาตั้งแต่
เขาทำมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเข้าวงการบันเทิงอีก
อืม
เป็นตัวของตัวเอง
เป็นอะไรที่ จับไมค์ขึ้นเวทีแล้วเห็นทุกคนมีความสุขกับการที่เราร้องเพลงฟังเราร้องเพลงแล้วก็ happy ไปด้วย
อืม
อ่าฮะอืมโอเค
นี่ อันนั้นมันก็เป็นแบบว่าแน่นอนเป็นตัวที่จุดจุดประกาย
อือฮึ
อ่า
แต่ว่าอย่างอื่นมันมาเนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่รักขึ้นมา
ใช่
อืม
ไปโดยปริยายใช่ไหม
ใช่ ครับผมใช่ครับผมก็ถือเป็นการได้ชิมลางในงานด้านต่างๆถ้าเราทำอะไรได้หลายๆอย่างก็เป็นการวัดความสามารถตัวเอง
อือฮึ ใช่
นี่
โอเคอ่ะแล้วฟลองล่ะคะอยากจะเห็นเอ่อตุ้ยในบทบาทไหนคะ
ละครครับ
อยากเห็นละครอีกโอเคอยากให้เป็นเป็นพระเอกแนวไหนดี
อืม อืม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 
เออตัวร้ายครับ
นี่
อยากเป็นตัวร้ายแล้วเห
นี่มาแล้ว
เป็นไง
รอ
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไง
อยากให้เป็นตัวร้าย
แต่แต่พูดถึงผมเล่นไปแค่สองเรื่องเองนะตัวร้ายอ่ะตัวร้ายนะฮะ
อ่าฮะเออ
แต่พระเอกตัวร้ายเดี๋ยวนี้ก็มีนะเอ
อ่า
อ
มันนะมันนะมันเป็นการปลดปล่อยดี
มันมัน ใช่
อ่าฮะ
เพราะมันทำอะไรในเรื่องความจริงไม่ได้ค่อยได้ อะไรเงี้ย
<laughs> ฉากพวกนั้นต้องมีเกิดขึ้น
มันต้องมีฮะมันต้องมี
<laughs>
รู้ละรู้ละรู้ละ
เพิ่งจะทันนะฮะ
โอเคอ้าวฟ้องมีอะไรอยากจะอวยพรพี่ตุ้ยหรืออะไรไหมคะ
ครับ
ครับ
อืม
แค่นี้แหละครับ
โอเคโชค
ฮะ
ฮะ
ดีฟ้อง <laughs> นายแน่มาก
ครับ
ขอบคุณนะครับฟ้อง
บายบ
ครับ
สวัสดีครับ
าย
บ๊ายบาย
ฟ้อง
บายบาย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเฮ้ยฟ้องงงมากเลย
เออเออเขา
ตอนแรกก็แมนแมนอยู่
เออยังไง
แล้วแบบไกลๆแล้วจบเลยน่ารักอย่างนั้น
บายบาย
เอ้
แหละคล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
ย
อ่ะโอเคก็เป็นว่าใครก็ตามนะคะแฟนคลับของตุ้ยนะคะอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยก็อย่าลืมโทรมาได้ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสองห้าห้าศูนย์สองค่ะ
ครับผมเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงนี่ดีกว่า
ฮะ
ซิงเกิล
ใช่
โอเค
ซิงเกิลใหม่ครับซึ่ง
อ่าฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นหน้าละครผมถ่ายละครก็หายไป ห้าหก เดือน
อือฮึ
มันเหมือนเป็นการได้ไปเก็บประสบการณ์ด้วยนะฮะแล้วก็
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่แต่งเนื้อแต่งทำนองไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
ครับ
อือฮึ
ผมก็จะใช้วิธีการบอกประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เรื่อยๆ
อ่า
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็พอเวลาเวลามันผ่านไปมากขึ้นมันก็เริ่มใช้เอาออกมาใช้มากจนหมด
อืม
อ่าฮะ
จนเราต้องไปดำเนินชีวิตแล้วเจอเจอปุ๊บเราถึงเอามา
อ่าฮะ
เหมือนผมเลยจริงเวลาแบบผมทำงานเยอะๆแล้วมันไม่มีเรื่องจะเล่าเนี่ย
ทำไมฮะ
อ่าฮะ
อ่า
ผมก็ลางานมาเลยเดือนไปใช้ชีวิ
ไปใช้ชีวิต
<laughs> เนี่ยลมโดดงานครับพี่ยังไงเนี่ยฮะมันโดดงานแล้วมันไม่ได้ไม่จะหาประสบการณ์แล้ว
ต มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำโอเค
ครับ นะฮะแล้วผมก็
โอเคค่ะ
จะเอาเรื่องราวมาบอกเหล่าบรรดาทีมงานฮะเหล่าบรรดาโปรดิวเซอร์คนแต่งเพลงนู่นนี่นั่นก็เลยได้ออกมา
อ่าฮะ
point point หนึ่งคือ
ครับ
ธรรมดามนุษย์โลกตั้งแต่เดิมเนี่ยทุกวันนี้ที่เขาดำเนินชีวิตกันอยู่เนี่ย
อือฮึ
มันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่เรื่อย
อ่าฮะ
ครับผม
ๆส่วนใหญ่มักจะโมโหกันมากกว่าการคุยกันดีๆอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เลยให้พี่เขาหยิบยกคำดีๆมาสักคำนึงก็เลยแบบ
อืม อืม
หลับกลับไปหลับสักคืน
อ่าฮะก็คือ
อืม
เหมือน
ก็คือความหมายของมัน
ใจเย็นๆกันหน่อยไหมแล้วมา
อ่
อ่าฮะ
คุยกันเผื่ออะไรๆที่มันแย่อยู่มันจะดีขึ้น
า นี่เชื่อแล้วว่าสนิทกับพี่หนุ่ม
ทำไมคะ
คงอยากให้พี่หนุ่มนอนบ้างพักผ่อนบ้าง
ทำไมอ่ะ
พี่หนุ่มก็เหนื่อยพี่หนุ่มทำงานเหนื่อย
ทำงานเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเค ต่อต่อ
นอนนอนแล้วพี่หนุ่มนอนนอนนอนแล้วหนุ่มว่าพี่หนุ่มนอน
ก็คือ เดี๋ยวนะกลับมาที่เรื่องของเพลงแป๊บหนึ่งนะก็คือ
ครับผม
ฮะ
บอกว่าถ้าเกิดคนเราทะเลาะกันก็คือกลับไปคิดซะก่อนดีกว่าให้มันเย็นลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกับเป็นการดึงอารมณ์ตัวเองลงมาก่อนเพราะเวลามันพีคมากๆเนี่ยทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง
อืม
จริง
ไปไปใช้ชีวิตนานไหมคะกว่าจะได้เรื่องนี้
ยิ่งแรง คือจริงๆมันก็เจอจากการทำงานของเราแหละแล้วเราก็เจอคนรอบๆข้างเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็เป็นนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
เวลาเรามีเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ไม่ไม่ตั้งสติแล้วหยุดก่อนเนี่ยทุกอย่างมันพัง
อืม อ่าฮะ
ใช่
ฮะทุกอย่างมันพัง
ปกติเรื่องอะไรทำให้ตุ้ยหงุดหงิดคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะก็จะเป็นเรื่องงานที่ที่แบบบางทีเราทำไม่ได้อย่างใจตัวเราเองแล้วเราก็จะหงุดหงิดกับตัวเราเองแล้วทุกอย่างวันนั้นมันก็จะเฟลลงไปหมดเลย
อ่าฮะ อืม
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 อ่าฮะ
แต่ผมจะเป็นเรื่องคน
ทำไมฮะ
คนรอบๆเนี่ย
ทำไมฮะ
ทำให้ปวดกบาล
ถ้าคนรอบๆมันก็จะทั่ว
<laughs>
จะเล่นทำไม
อ่า
เออเออ
<laughs> แล้วเป็นไงเขาบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยคือบอกว่าก็คือตุ้ยก็รู้สึกโดนใจมากเพราะเป็นเรื่องราวของเราเองด้วย
ใช่ ก็ด้วยครับแล้วก็พอได้หยิบยกเนื้อเรื่องมาสักเรื่องหนึ่งก็เลยมองไปถึงเรื่องของแนวเพลงฮะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าอย่างตั้งไล่ตั้งแต่อกหักไม่ว่าเมื่อกี้
อืม
เป็นอะไรที่ป๊อปเต้นมาเลยนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ก็ขยับมาเรื่อยๆเริ่มมาเอร็อกออนเอร์ก็เลยกลายเป็นป๊อปร็อก
อ่า
มาล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เป็นพังร็อก
ครับ
อ่าฮะ
โดยได้พี่แมวเจอสั่งทำให้พอมารอบนี้ก็เลยแบบ
ฮะ
อยากจะเปลี่ยนทุกอย่างในแต่อยู่ในพื้นฐานคำว่าร็อกก็เลยกลายเป็นอะคูสติกร็อก
ครับ
อ่า
อะคูสติกร็อกนะฮะ
อือฮึครับผม
โอเค
แล้วมันเป็นยังไงได้ใครมาเป็นยอดฝีมือในการทำอะคูสติกร็อก
อ่าเป็นเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ที่ที่ค่ายเรานี่แหละซึ่งก็ใคร่ใคร่อยากจะทำให้เราออกมาในรูปแบบที่แปลกแปลกแปลกตากว่าเดิมแต่ยังเป็นคำว่าตุ้ยอยู่
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
นะฮะก็เลยออกมาแบบนุ่มๆมั่งซึ่งก็ค่อนข้างจะร้องสบายขึ้นกว่าเดิม
อ่าฮะ
อ่า
นะฮะไม่ต้องมา <coughs> อะไร
อ่า
อ่า
ฮะ
ไม่มีการแบบว่าสำรอกขึ้นมา
อ่าฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้พังล็อกนี่แบบ
อ่า ครับ
จ๋ามาเลย
อ่าฮะ
ว้ากันไปเต็มเต็ม
วากวากเต็มเต็ม
อ่า
ปรับโทนปรับโทนนุ่มๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็ก็เราสบาย
ไม่เพราะละครสั่งมาอย่านะเสียงอย่าหายนะ
<laughs> อะไรไปเดินด้วยหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่ามิวสิกวิดีโอนี่เขาก็บอกว่าเป็นแนวแบบ tragedy ด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบว่าค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยดูแล้วก็จะแบบต้องต้องคิดนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งตัวตัวตัวผมเองเนี่ยเล่นเล่นหนังเล่นละครเล่น
อ่าฮะ
เอ็ม วี มาเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบชัดเจนบอกตรงๆไปเลยแต่เนี่ยวิธีการนำเสนอแบบมีการเอาตอนท้ายมาให้ดูแล้วถอยหลังกลับมา
อืม
อือฮึ
ดูตอนต้นใหม่แล้วก็ไปจบตอนท้ายเฉลยอะไรเงี้ย
อืม
นี่หมุนไป
อืม
ซึ่ง
หมุนมา
ใช่เราเล่นเองยังงงนะฮะแต่คือมันดีตรงที่เราได้ได้ได้คุยกับทีมงานฮะ
ครับ
ได้เออได้คุยกับทีมงานผู้กำกับว่าตัวพล็อตเรื่องจะออกมาเป็นยังไงดีอะไรดีด้วยความที่เราก็เจอเจอเจองานด้านการแสดงเนี่ยมาเยอะแล้วก็รู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
อ่าฮะ
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยช่วยช่วยช่วยกันกับพี่ๆเขานะฮะแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ก็ออกมาอย่างที่เห็นแล้วเราก็ค่อนข้างจะชอบ
อ่าฮะ
ก็คือมีส่วนร่วมในเรื่องของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วย
ได้คุยได้พูดคุยเยอะมาก
เอาประสบการณ์เอาประสบการณ์มามาใช้ในในงาน
ใช่
เออ
อ่าฮะ
จริงๆเยอะ
กับกับงานชิ้นนี้เป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างจะได้
เป็นตัวของตัวเองนะ
ได้ขุดได้ขุดตัวเองออกมาเยอะอยู่
อ่าฮะ
แล้วแล้วสำหรับเพลงเพลงนี้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ในการแบบเฮ้ยตั้งแต่เริ่มต้นว่าเฮ้ยเอาเรื่องราวที่เราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจนทำออกมาเป็นผลงานให้แฟนๆได้ได้ยินได้ฟังกันเนี่ย
อืม ประมาณ สี่ห้า เดือนฮะ
ครับผม
อืม
นะฮะแล้วพอได้ได้เมโลดี้มาทำนอง
งั้นคุณเก็บประสบการณ์สองอาทิตย์เองเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เขาบอกเขาไปใช้ชีวิตมาแล้วไปใช้ชีวิตมา
เออเออ
แซวเล่น
แล้ว
นะฮะ
แซวเล่น
ผมว่า นะฮะประสบการณ์ก็คือจริงๆก็คืออยู่ในช่วงที่ถ่ายละครนั่นแหละ
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
นะฮะแต่พอช่วงที่ทำงานเนี่ยก็คือเอ่อพอได้เมโลดี้มาเราได้มีโอกาสได้ไปลองไกด์เอง
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็เอากลับมาฟังเองในช่วงประมาณเดือนเดือนกว่านะฮะแล้วพอถึงเวลาเข้าห้องอัดก็คือพรั่งพรูออกมาเลย
อ่าฮะ อื
นะฮะก็เลยค่อนข้างจะออกมาด้วยความรู้สึกอยู่อยู่อยู่เยอะเยอะมาก
ม อ่าฮะ
ก็ดีนะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของเพลงแต่ว่าฟังดูนะคนที่ทำงานกับตุ้ยน่าจะสบายนะเพราะว่าคือประสบการณ์มันแบบรอบด้านหลายอย่างนะใช่ไหม
ฮะ ก็ด้วยครับส่วนส่วนใหญ่เราก็จะได้ฝึกฝึกการร้องเพลงแล้วก็อ่าอารมณ์ในทางเอ่อทางทางทางด้านงานการแสดงแล้วก็
อ่าฮะ
ร้องเพลงประกอบละครก็เยอะพี่
เอามาถ่ายทอดใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่เราก็เลยค่อนข้างจะทำงานง่ายกับการเข้าถึงงานชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ฮะอืม
นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโบนัสนะ
อ่าฮะ
ครับ
เป็นโชคดีเพราะว่าเข้าใจในเรื่องของ inner
อ่าฮะ
อืมใช่
เออ
แล้วอย่างนี้คิดว่าบทบาทอะไรที่เราจะทำความเข้าใจยากมากที่สุด
ตุ๊ดครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs>
ไม่แน่นะสมัยนี้ผู้ชายทุกคนก็แบบว่าแบบเล่นตุ๊ดกันง่ายนะ
เออเนาะ ตอนนี้ที่ผมว่าน่าจะท้าทายผมตอนนี้ก็คงจะเป็นผลงานละครล่าสุดที่กำลังเนี่ยพรุ่งนี้ไปบวงสรวงแล้ว
อ่
ครับ
นะฮะขุนศึก
า อ่าฮะ
อ่า
เป็นอะไรที่พีเรียดมากแล้วได้ลองอ่านบทดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่มันหินสำหรับผมแล้ว
อืม
ครับ
เพราะว่า
อ่าฮะ
มันเป็นคำโบราณ
อืม
อ่า
คำคำพูดบทในการพูดคุยกันในละครอะไรเงี้ย
คือภาษาที่ใช้
โอ้โห
เป็นไง
ลึเพลานี้
ฮะเฮลานี้
<laughs> แต่ดูเข้ากับหน้าเข้ากับหน้าตุ้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ย ฮะซึ่งค่อนข้างจะยากนะ
แล้วทำยังไงอ่ะต้องถอดเสื้อทั้งเรื่องแล้วอย่างเงี้ยรอยสักต้องเปลี่ยนไหม
อ่าฮะ
ครั้งนี้ยังได้ครั้งนี้ยังได้ครั้งครั้งนี้ยังเป็นแบบกระหนก
อ่า
ไทยๆหน่อย
กระหนกหน่อยกระหนกแต่
อ่าใช่
เออแล้วฝั่งนี้อะ
ข้างเนี้ยก็จะสร้างงานกับกองถ่ายไป
อ่
อ่า
ก็จะต้องมีการมาลงมาลบกันอะไรแต่ก็ใช้เป็นคือก็อาจจะมีการถอดเสื้อน้อยลงฮะแล้ว
า อ่า
อ่าฮะ
ก็ใช้ใส่เสื้อเยอะขึ้นแล้วก็เป็นเป็นการใช้เขาเรียกอะไรเมคอัพ
นี่ ใช่ไหม
อ่า
นี่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องภาษาอีก
อ่าฮะ
นั่น
อืม
มัน
เรื่องต้องเก่งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาถ่ายทำอีก
ถูกต้องครับผมนะฮะแล้วประเด็นก็คือต้องไปซุ่มเรียนมวย
อ่
อ่า
ดาบเดิมแล้วขี่ม้า
า โอ้
นี่เอาให้
นะฮะ
ดีนะ
ครบเลย
ก็จะหายไปเลยคราวนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างเดียว
กลับมาคราวหน้ามีเพลงเลยนะ
<laughs> อันนี้ เออมีอีกมีอีกไปใช้
เออ
จากศึกแดนไกล
ชีวิต อย่า <laughs> เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวนิดนึง
เออดีดีพี่ดีดี
ร็อก ร็อกแบบแบบนะลบๆนิดนึง
ฮะ
เอาแล้วอย่างนี้กว่าเราจะได้ดูเรื่องนี้เมื่อไหร่คะ
ผมว่าไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้ฮะก็จะมีให้ได้ดูก่อนที่จะอ่าเขาเรียกอะไร
อ่าฮะ
หลังจากเงาพายจบเนี่ยก็
ครับ
อ่าฮะ
จะมีที่มีผมถ่ายเก็บไว้แล้วก็เพิ่งเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อไม่นานนี้ก็คือนายสุดซ่าข้าสุดแสบเล่นกับโดนัทมนัสนัน
อืม น
อ่า
ฮะก็เปิดช่องสามเจอครับเจอแน่นอน
ะ ครับ
ดูดูคิวยุ่งนะมีเวลาทำเพลงไหมคะเนี่ย
ยุ่ง
นี่ไงพอพอจบปุ๊บผมก็มาทำละครพอจบงานเพลงผมก็มาทำละครพอจบงานละครก็มาทำเพลง
อ๋
อ่า
ก็เป็นสลับอยู่อย่างเงี้ย
อ
สลับสลับกัน
นะฮะครับ
อ่าฮะแฟนๆถามว่าอัลบั้มเต็มจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ดี
ก็ขึ้นอยู่กับการรวมเพลงนี่แหละก็เดี๋ยวรอดูว่าสิ้นปีจะเป็นยังไง
อืม
อืมก็รอละครจบอีกสักสามเรื่อง
ฮะซึ่งน่าน่าจะมีโปรเจกต์ ฮะ
<laughs>
ไปไปมามาไปไปมามาเดี๋ยวมีเอง
แต่
ก็นี่ไง
ละอัลบั้ม
แต่คือแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับซิงเกิลต่อไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคงจะมีเอามาให้ฝากกัน
เออ อ่า โอเค
นี่
เรียกว่าหนุ่มตุ้ยนะคะก็มีผลงานเยอะแยะจริงๆคือแฟนๆไม่เหงาเลยและที่ไม่เหงาเลยเขาบอกว่าเพิ่งมีการจัดฉลองครบรอบห้าปีกันไปด้วย
ฮะ ครับผมกับ
ปาร์ตี้เป็นไงคะ
เหล่าบรรดาแฟนคลับที่คุ้นเคยกันอยู่ครับ
อืม
ครับ
ห้าปียังคุ้นเคยหนึ่งปีแรกคือภาพเมื่อกี้อกหัก
อ่าฮะ
ครับผม
ไม่ว่าห้าปีผ่านมากลายเป็นภาพอย่างนี้
อ่
อ่า
ซึ่งความรู้สึกดีๆยังคงอยู่ก็
า
ถือเป็นสิ่งที่หอมหวาน ทุกๆปีที่เกิดที่
ครับ
อ่าฮะ
แบบจะเกิดขึ้นทุกๆปี
อ่าฮะ
นี่
นะฮะ
รู้สึกไงคะว่าแฟนๆเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราปั้นให้เราเกิดมาได้ตำแหน่งของเรามาแล้วได้มาทำงานแล้วก็ยังติดตามเราอยู่
ก็ มันไม่ได้เรื่องง่ายนะกับร้อยพ่อพันแม่ที่ไม่ใช่ญาติโกโหติกาเราแต่รักแล้วก็ชอบเราอยู่จนถึงทุกวันนี้นะก็ถือ
อ่า
ฮะ
ก็ถือเป็นเขาเรียกอะไรมากกว่าคำว่าแฟนคลับแล้วนะฮะเหมือนพี่น้องผม
นี่
อืม
เหมือนผมเป็นลูกเป็นหลานเขาแล้ว
ก็คือเจอกันอยู่เป็นประจำ
ใช่ฮะตอนนี้ก็เหลือแค่เข้าห้องน้ำด้วยกันแล้วก็นอนด้วยกันแล้วฮะนะฮะเพราะตามกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะ
เอาไหมคะ
นะฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ไม่อย่า
แฟนคลับบอกว่ารักนะ
แต่แต่ไม่ตาม
ครับ บางเรื่องแล้วกัน
แต่ว่ามันก็เหม็นอยู่
จริงๆตอนนี้คือแบบทุกอย่างนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างจะแบบมากกว่าความว่าศิลปินแล้วก็แฟนคลับละ
แฟนคลับ
อืม
อ่า
ครับ
เป็นพี่น้องเป็น family กันมากกว่า
ครับ
โอเคอ่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้แฟนๆก็อดใจรอได้ละบอกว่ายังไงเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปน่าจะมีแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะก็คุยอยู่นะคะแล้วตุ้ยมีอะไรอยากจะฝากบอกกับแฟนๆไหมคะ
ครับก็ผลงานตอนนี้เยอะแยะมากมายครับกับเหล่าบรรดา เอ เอฟ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะซิงเกิลคลอดกันมาลืมเลยฮะลองเข้าไปดูใน
อ่าฮะ
true music dot com ครับผมก็
ครับ
อ่าฮะ
จะได้เจอทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เพลงรวมหนึ่งในนั้นก็จะมีของผมด้วยนะฮะและถ้าคิดถึงกันทางด้านงานแสดงก็เปิดช่องสามก็จะเจออยู่ล่ำไปฮะ
อ่าฮะ
ครับผม
อืมโอเค
นี่เขาเริ่มมาแล้วนะ
อ่าฮะ
เพลาล่ำไป
เพลาล่ำไป
เออนะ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 กำลังแบบกำลัง
ไพร่ อ่า
อันเพลานี้คงต้องลากันใครขอให้เออ
<laughs> โอเค
พี่
มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้มานั่งสนทนา กันแบบสุนทรี
โอ้โห
ไปต่อไม่เป็นเลยอะ
สุนทรี ฮะไปต่อไม่เป็น
โอเคอ่ะงั้นตุ้ยมีเอ่อ Facebook หรือว่ามีเว็บไซต์หรือมีอะไรที่อยากจะฝากทิ้งไว้ไหมคะ
อ่า ก็คงจะเป็นทางด้าน true music dot com ผมว่าจะเป็นสื่อกลางที่ดีที่สุดละนะ
ครับ
อืม
อืม
ฮะแล้วก็เข้าไปเจอกันนะส่วนส่วนที่เหลือก็เขียนมาที่ตู้วนสามสองหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> จริงเหรอนี่นี่พูดจริงเหรอ
ความทองหลังไม่มี
อ๋อเหรอ
นี่เขานี่เขาเป็นคนเชื่อคนง่ายตลอดเลยนะ
ไปพี่เขาเป็นคนไม่คิดว่าคนจะพูดโกหก
เรามองในมุมที่ดี
ฮะ ครับผมใครเขายังมีอยู่แล้วครับผมตู้ปนเนี่ยฮะ
เอ้าก็นึกว่าแบบว่าก็คนนี้ก็เป็นหนุ่มโอสกูลนะนิกกี้ก็เลยนึกว่าแบบว่า
จริงอ่ะ
ผมยังใช้อยู่ผมเขียนจดหมายบ้างใน
เป็นโอสกูล
จริงอ๋อโอเคโอเค
บางครั้ง มันดูโรแมนติกดี
เออ
ครับผมฮะ
อ่ะโอเค
แต่คนที่จีบแข่งเนี่ย
ฮะ
มันถึงบ้านแล้ว โอเค โอเค วันนี้ต้องขอบคุณคุณตุ้ยมากๆนะฮะ
ยินดีเช่น
ที่
ขอบคุณ
กันครับ
อุตส่าห์แวะเวียน
ค่
ขอบคุณครับ
มานะครั
ะ
ขอบคุณครับ
บที่ Very ที วี กับ On Air Live นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของคุณตุ้ยนะครับ มีให้ได้ฟังกัน มีให้ได้เห็นกัน
อืม
มีได้เจอตัวกันด้วย
อืม
อืม
เพราะคงมีงานอีวงอีเวนต์อะไรนะครับ ก็ติดตามผลงานได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเขามีมิวสิกวิดีโอ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวให้ตุ้ยแบบว่าเข้าไปสิวิดีโอเลยดีกว่า
ครับผม กลับไปหลับสักคืนฮะเข้าง่ายไปปะ
อ่ะฮะ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ความรักที่ยาวนานผ่านขวากน้ำกันมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพลิบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้น แค่คำว่าเลิกราเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ความร้อนใจคนเราหยุดลงแค่เพียงลองหลับตา อย่าให้อารมณ์บดบังเหตุผลเลย อย่าให้หนึ่งนาที ลบหมื่นแสนความคุ้นเคยคำไหนที่เอ่ยยังกลับคำนั้นได้ทัน ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า No.
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
On Air Live.